ลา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 แอปอัดหายอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เพิ่งดูคลิปเสร็จก็สบายใจ What the heck ไม่ใช่เองเราวันนี้เอาไปก่อนลาลามีใครเห็นเหมือนผมไหมขนาดเอาเป็นอย่างนี้กันผู้ติดตาม เจ็ดสิบ คน What What แค่ทำฉากหลังมันแบบนี้ คนก็ติดตามกันเยอะเหรออ๋อ Oh my god This is so awesome โห คลิปทั้งหมดเลย นี่มีคนติดตามเยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย ใครมันดูคลิปเนี่ย โอ้โห ไม่ไม่ต้องทำแล้ว YouTube ไม่ต้องทำแล้ว YouTube ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โอ้โห หกจุดเก้าพันครั้งการดูเนี่ยนะ โอ้ my god มาดูกันครับว่าการดูแต่ละอันนี่มีกี่อัน อันนี้แค่หนึ่งสิบ ยี่สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า สามสิบหกไปตรงไหนอีก เอ่อ นี่สามสิบหกเหมือนกัน เก้า ยี่สิบแปด สิบหก พัน พันกว่า สี่สิบเจ็ด อันนี้สิบสี่ อันนี้สิบเก้า อันนี้ยี่สิบห้า สิบสี่โอ้ ending ก็เก้าคน boss fight ห้า เดนแมนภาคเจ็ด ก็เจ็ด อันนี้สิบเจ็ด อันนี้สองเหรอ สงสัยไม่มี อันนี้ไม่มีใครดูเลย อันนี้เจ็ดคน อันนี้หนึ่ง อันนี้สาม อันนี้แปดคน อันนี้เจ็ดคน อันนี้ไม่มีใครดูเลย fucking shit อันนี้มีคนดูสอง อันนี้สาม อันนี้ก็สี่ อันนี้สิบสอง อันนี้แค่สิบ อันนี้เก้า อันนี้เท่าไหร่วะหนึ่ง
ดูมาดูบ่เป็นหยังดอก
อันนี้ส
มีผู้ติดตามเจ็ดสิบคนก็โอแล้ว
ี่ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้มีเสียงรบกวน เอานี่สี่ อันนี้สิบเก้า อันนี้ห้าสงสัยคนน่าจะไม่ให้ผมไปเที่ยว อันนี้สามสาดเล่นวุ้ย มา อันนี้ห้าอู้สงสัยน่าจะมีคนชอบมัดคอตผมอยู่ เท่าไหร่นะสองนาที โอเค อันนี้สิบสาม สิบหกสิบโหนี่พัน เอ อาร์ บี เอส การกล้วย โอ้โห พันเลย พ่อของการกล้วยนี่พันเลย อันนี้เก้าร้อยหกสิบเอ็ดอัน โอ้โหโหเยอะเนี่ย ไฟในโรบอกไม่มีใครดูโหมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โห Chicken Run เนี่ย Chicken Gun นี่คือแทบไม่ค่อยจะมีใครดูเลยเนี่ย วิธีได้ทีโอแบบงงๆ คือมันหมดอีเวนต์ไปแล้วไงผมก็เพิ่งรู้ โหคลิปหลังๆคลิปหลังๆมานี่คือแทบไม่มีใครดูเลยนะ ไอชั่ว จำได้อยู่คลิปหนึ่งนั่นไงคลิปนี้ไงที่มีคนดูเยอะๆเอ่อแก๊งคอยปะทะพาดูรุใช่ไหมเออตอนนั้นพาดูรุกำลังเป็น กระแสเชื้อไวรัสอยู่เลย ก็เลยมีคนดูเยอะครับ มา โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ละอัน อือหือ จะมาถึงอันเกือบสุดท้ายครับ โหนี่สี่ร้อยวิธีถือปืน โอ้โหสี่ร้อยเลยเหรอ โอ้ my god อันนี้ไม่มีใครดู The End Part วัน ดูหน่อยก็ดีนะ The End Part วันนะสนุกนะ ค่าดังโงเฮดกันอันนี้ก็มีคนดูอยู่ การ vs ดังโงเฮดกัน เออแนวเออเขาเรียกว่าอะไรนะแอนิเมชันปะทะ animator ไม่มีใครดูแฮง Get the sweet sour sauce แฮง แล้วก็คลิปไฟเดนและฟังกินทั้งหลาย ก็หนึ่งสี่สิบสาม อันนี้อันแรกสิบสาม อันนี้เจ็ด ผู้ชาย versus ผู้หญิง อันนี้ก็สาม อันนี้สิบห้าเออกว่าจะมีคนดูอันนี้ โหนี่สี่ร้อย <laughs> เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอไฮโอเก้า โพโกแคทสี่อันนี้สอง เจ็ด แปด สี่ แล้วก็ สิบเอ็ด สามแล้วก็เก้า แล้วก็สี่สิบหก ตั้งแต่คลิปแรกเลย <laughs> ผมจึงทำให้ช่องเก่าผมนั้น ประทับใจ ผมทำให้ช่องเก่าผมนั้นประทับใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ขอโทษนะช่องเก่า ตอนนี้คือมันผ่านไปหลายวันแล้ว เราได้ลองให้ปลอม ทำ บรรยากาศให้เหมือนไง เนี่ยโทมัสที่พูดภาษาไม่รู้เรื่องแบรแบรอะไรไม่รู้เนี่ยแบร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 อันนี้คลิปแรกเลย G U N K R K ชื่อพี่ผมเอง ไม่รู้ไงจะตั้งชื่อว่าอะไร ยังคิดถึงคลิปเก่าเลย Battle Cat แบบเวอร์ชัน Water โอ้ยมันรูดมือ จะว่าไปยังทำได้อยู่ไหม จะว่าไปยังทำได้อยู่ไหมผมต้องการเกมหนึ่งมาสักเกม แล้วก็ Godzilla Singular Point มา ผมต้องการสักเกมหนึ่งอะ มาไว้ตรงนี้ Battle Cat เลย เฮ้ย น่าจะทำไม่ได้ล่ะ นะ ตอนที่เวอร์ชัน iPad นี่ยังทำได้อยู่ เฮ้ย รู้สึกแปลกๆแฮะ มันก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีเฮ้ยหรือว่า นั่นไงมันทำได้ มันทำได้ มันทำได้ มันทำได้แต่เราทำไม่เป็น เรียบร้อย เอาไลน์มาด้วย มาไลน์มาอยู่ในนี้เลย เออ แอปอะไรอีก Netflix ด้วยอะ Netflix ไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่ เอามาเก็บ มา ไม่ดีต้องเอา ทีละบล็อก เว้ย God damn it อ่ะ ประมาณนี้พอ โอ้ไม่เอา ไม่เอา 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 อ๋อ ตั้งชื่อได้ลืม ตัว Mobile Legends ก็เข้าไปอยู่ด้วย Godzilla ด้วย ไม่ค่อยได้เล่น Two Face เก็บเกมที่ไม่ได้เล่นมา เกมที่ไม่ค่อย เอ้า ไม่เร็ว What the heck มา เกมที่ไม่ได้เล่นนาน มา โอเคครับ จบไปแล้ว บาย